ท่องเที่ยวไทยปี สองพันยี่สิบ ตายเกลื่อน อีกสองปีก็ไม่แน่ว่าจะฟื้น อันนี้ขอเปลี่ยนแปลงจากหัวข้อของเขาอ่าพอหัวข้อของเขาบอกว่าจบปี สองพันยี่สิบ นี้ท่องเที่ยวไทยตกไปถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่เห็นการฟื้นตัวจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ก็คืออีกสองปีหรือเปล่า คือมันขึ้นอยู่กับว่า สองพันยี่สิบสอง นี่หมายถึงต้นปีกลางปีหรือปลายปี ถ้าหมายถึงต้นปีก็คงอีกประมาณปีนิดๆ โอ้อีกไม่นานแล้วรอกันเถอะพวกเราอะไรเงี้ย คือที่อ๊อฟบอกว่าขออนุญาตไม่เหมือนหัวข้อ เพราะว่า หนึ่งคือที่บอกว่าปี สองพันยี่สิบ คือปีเนี้ยกำลังจะสิ้นปีอยู่แล้วเนี่ย ลดลงไป เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็มันก็เป็นเพราะว่าโควิดเนี่ยมาตอนเดือนมีนาคมใช่ไหม เรายังมีต่างชาติเข้ามาอย่างเต็มพิกัดก็คือประมาณสองเดือนครึ่งเกือบเกือบสามเดือน ก่อนเราจะล็อกดาวน์ในเดือนที่สี่คือเดือนเมษาใช่ไหมเราก็เลยยังพอมีรายได้อยู่บ้างในช่วงสามเดือนแรก มันก็เลยกลายเป็นตก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยด้วยนโยบายของเอ่อคนจัดการประเทศชุดเนี้ยที่ปิดกั้นกันขนาดเนี้ย ถ้าเกิดเขาทำตั้งแต่เดือนมกรานะ คงไม่ใช่ เจ็ดสิบสี่ อ่ะ คงจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ที่ตกไปอ่ะ ก็คิดดูละกันจาก สี่สิบ ล้านเหลืออยู่แค่ไม่ถึงพันเนี่ย อันนี้หมายถึงนักท่องเที่ยวจริงๆนะ ไม่ได้หมายถึงคนทำงานนักเรียนหรือว่าครอบครัวนะ หมายถึงนักท่องเที่ยวจริงๆเลยเนี่ย คือจาก สี่สิบ ล้านเหลือแค่ไม่กี่พันเนี่ย อันนี้เรียกว่าตกไปกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ฉะนั้นถ้ายังดำเนินนโยบายแบบนี้ต่อไปนะ ก็คือนอกจากว่าเราจะปิดกั้นประเทศแล้วเนี่ย พิธีกรรมมากมายแล้วเนี่ย ในส่วนตัวอ๊อฟยังคิดว่านโยบายของเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเราเนี่ยยังกระทืบซ้ำด้วยการที่บอกว่าจะเอาแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพ เราบอกว่าเราพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปแล้วนะ เอ่อ ต่อไปเราจะเอาคุณภาพ คือคุณภาพของเราก็คือเสียเสียที่อ๊อฟบอกมาตลอดคืออยู่นานจ่ายหนักวงเล็บคนอยู่นานเขาไม่ได้จ่ายหนักหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ทำให้เขาเจ๊งไปตั้งเยอะแล้วกว่าเขาจะเข้ามาได้เนี่ยใช่ไหมคนจะเข้ามาในประเทศไทยตอนเนี้ยจ่ายเกือบแสนหรือว่าบางคนเป็นแสนนะครับ เพราะว่าค่าโรงแรมกักตัวเอ่ยค่าประกันเอ่ยแพงมหาโหด แล้วยิ่งใครมาแบบวีซ่าเกษียณเนี่ยกระอักแสนกว่าขึ้นไปอยู่แล้วแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขากระอักไปตั้งเยอะแล้ว แล้วเขาจะมาใช้เยอะได้ยังไง เราก็คิดว่านี่คือในเงื่อนไขตรงนี้นะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะ คือหนึ่งคือพิธีกรรมเยอะ จ่ายแพงกว่าจะเข้ามาได้ สองคือนโยบายเล่นคุณภาพแบบเนี้ยที่จะเอาแต่คนจ่ายหนักอยู่นานเท่านั้นแบบที่มาสั้นๆแป๊บๆใช้น้อยๆไม่เอาแล้วหรืออะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับที่จะฟื้น ส่วนตัวคิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า อีกห้าปีถึงจะฟื้น มันไม่ใช่เพราะโควิดหรอก เป็นเพราะว่าทั้งหมดนี้แหละ คือทั้ง คนจัดการประเทศทั้งคนจัดการการท่องเที่ยว ฆ่าตัวตายฆ่าการท่องเที่ยวของประเทศตัวเองนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านเนี่ยเราเคยได้เป็นอันดับที่สี่ของโลกเลยใช่ไหมเรียกได้ว่าฟลุกมากๆอ่ะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยโฆษณาไปวันๆนะอยู่ดีๆได้เป็นอันดับสี่ของโลกได้ไงไม่รู้ ตอนนี้คงจะเป็นอันดับที่เอ่อทั่วโลกนี้มีประมาณสองร้อยกว่าประเทศใช่ไหมอาจจะเป็นอันดับที่สองร้อยกว่าเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแค่ไม่กี่พันคนเอง จากอันดับสี่เป็นอันดับสองร้อยกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะนั่นแหละก็คือเป็นเพราะว่าคือส่วนตัวคิดว่าเราฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายเองฆ่าการท่องเที่ยวของเราเอง ซึ่งออฟคิดว่าการท่องเที่ยวนี่เป็นอะไรที่เราแบบได้มาโดยที่ไม่แทบไม่ต้องลงทุนเพราะว่ามีข่าวหนึ่งที่ออฟบอกว่าเขาจะไม่พึ่งพาการท่องเที่ยวเพราะเขาจะไปลุยเกี่ยวกับพวกคือคือควรจะทำอยู่แล้วไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ต้องทำนะคือของมันต้องทำอยู่แล้วลุยพวกผลิตรถยนต์ไฟฟ้าลุยพวกเมกะโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยคือของมันต้องทำแต่อย่าลืมนะอันนั้นเราต้องลงทุนนะต้องใช้เงินลงทุนก่อนจะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ก่อสร้างเนี่ย อี อี ซี เนี่ยที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออกเนี่ยพูดมากี่ปีแล้วไม่รู้ยังไม่เสร็จเลย จะมาเจอโควิดอีกอ่ะนักลงทุนต่างชาติเข้ามาไม่ได้อีกอ่ะก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นี่ไงลงทุนตั้งนานแล้วยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเลยนะของมันมีอยู่แล้วเราเริ่มได้ทันที แต่เรากลับไปมองว่านี่คือภาระ นี่คือเราพึ่งพามากเกินไปแล้วคือเราควรจะทำของเดิมให้ดี การท่องเที่ยวของเดิมเราฟุกเราได้นักท่องเที่ยวมาเยอะโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยคือคนจัดการท่องเที่ยวเชื่อว่าเขาแค่ขายไปเรื่อยๆเฉยๆ นะแต่ว่าไม่ได้ทำนุบำรุงอะไรเท่าไหร่ ก็คือนอกจากเอาแต่ขายแล้วเนี่ยควรจะมาทำนุบำรุงให้มันดีจัดการให้การเดินทางสะดวกแล้วก็คือควรจะรักษาของเดิมให้มันดีขึ้นส่วนของใหม่ลงทุนอะไรที่ว่าเมื่อกี้ก็ทำไปไม่ได้ขัดขวางแต่ของเดิมต้องทำให้ดีอันนี้บอกว่าของเดิมพึ่งพามากไปแล้วงั้นก็ปล่อยๆไว้ก่อนไปหาของใหม่ซึ่งยังไม่รู้ว่าอนาคตว่าจะสำเร็จหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันใช้ได้หรือ ครับเดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ คำบรรยายใต้ภาพนะครับเอ่อคนจัดการการท่องเที่ยวเขาก็บอกว่าปีหน้าเนี่ย เขาเชื่อว่านะอาศัยความเชื่ออย่างเดียวเนี่ย belief เนี่ยเชื่อว่า อาศัยความเชื่อเลยไม่รู้เอาเหตุผลจากไหนมาปีหน้าเราจะเห็นการเที่ยวของคนในประเทศประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครั้งก็ประชากรทั้งประเทศมีเจ็ดสิบล้านใช่ไหมก็จะต้องเที่ยวกันขั้นต่ำคนละสองครั้งต่อปีซึ่งไม่รู้วัดจากอะไรแต่จริงๆถ้าเราหักคนแก่หักเด็กทารกออกเกิดคนเที่ยวจากเจ็ดสิบล้านก็น่าจะเหลือสักสี่สิบใช่ไหมก็เท่ากับว่าจะเที่ยวในประเทศกันถึงสามครั้งแล้วก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้ถึงสิบล้านคน จากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะ อ่าถ้าเกิดบอกว่าไอพิธีกรรมที่เราทำตอนเนี้ย เอ เอส คิว ซื้อประกันโควิดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำถึงแค่อย่างมากก็กลางปีนะเราเริ่มผลิตวัคซีนปุ๊บเราจะเลิกเลยเออถ้าอันนั้นเป็นไปได้แต่ว่าตรงนี้คือเขาวางมุกอะไรไว้เยอะแยะเลยการท่องเที่ยวเนี่ยที่ว่ายังไงก็จะไม่ยอมเลิกกักตัวหรืออะไรเงี้ยนะเราก็เลยยังมองว่าเขาน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วทีนี้สิบล้านมาจากไหนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามา ก็คือเหมือนกับใช้ความเชื่ออย่างเดียวเลยตอนนี้ ก็เพื่อนๆลองคิดดูนะครับเอ่อจริงๆพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละใช่ไหมติดตามกันมาแล้วก็หลายๆคนก็รอแฟนเข้ามาก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแค่ไหนเอาโอเคตั๋วเครื่องบินเขาต้องจ่ายอยู่แล้วไม่นับก็ได้ก็จะมีค่าประกันแล้วก็ค่า เอ เอส คิว อันนี้กรณีคนยังไม่เกษียณใช่ไหมรวมๆกันแล้วก็ สี่หมื่น กว่าถึง ห้าหมื่น ละ ในการที่จะเข้ามาแล้วก็ระหว่างทางค่าใช้จ่ายจิปาถะอีก แต่ถ้าเกิดว่ารวมตั๋วเครื่องบินด้วยก็ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท แล้วก็ถ้าเกิดใครมาแบบเกษียณก็แสนกว่าบาทคืออันนี้คือคร่าวๆนะครับบางคนจะมากกว่านี้เพราะว่าโรงแรมกักตัว เอ เอส คิว ที่ราคาถูกๆหน่อยเนี่ยนะถูกๆของออฟคือสักต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน เนี่ยนะ มีอย่างมากก็สิบกว่าแห่ง ถ้าแห่งหนึ่งมีโรงแรมสักร้อยห้องซึ่งซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ไม่ถึงนะสิบกว่าแห่งร้อยห้องก็คือได้แค่พันกว่าคนมันก็ไม่เยอะนะพันกว่าคนต่ออะไรดีอ่ะคนหนึ่งก็ต้องกักสิบห้าวันใช่ไหมคือจำนวนมันน้อยมากอ่ะเอาเป็นว่าตามตัวเลขคือ เอ เอส คิว ทั้งกรุงเทพเนี่ยมีอยู่ร้อยกว่าแห่งมั้งถ้าแห่งละร้อยห้องก็หมื่นกว่าคนเอ่อเดือนหนึ่งคงไม่กี่หมื่นคนเฉพาะกรุงเทพยังก่อนโควิดยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปีละยี่สิบล้านคนเลยตอนนี้รองรับได้แค่เดือนละไม่กี่หมื่นคนแล้วคุณจะเอาสิบล้านคนมาจากไหน อันเนี้ยคือคือถ้ามองในแง่ร้ายจะเป็นแบบนี้คือคุณจะเอาสิบล้านคนมาจากไหนแต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีก็คืออ๋อแสดงว่าเขามีแผนจะเลิกกักตัวใช่ไหมโอ้โอ้แต่แต่อีกนานเหมือนกันนะดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะเลิกง่ายๆนะครับแต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะแต่แค่ว่าเออยังงงว่าใช้ความเชื่ออย่างเดียวเลยแล้วมันจะเอามาจากไหนสิบล้านคนเนี่ยโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลย ก็จากย่อหน้าแรกนี้ก็คืออ่าเราเคยได้รายได้จากการท่องเที่ยวทั้งหมดทั้งต่างชาติกับเที่ยวในประเทศรวมกัน สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้าน แต่ว่า ปีนี้ทั้งปีก็ทำได้แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ว่านี้เท่านั้นเอง ก็เป็น ยี่สิบหก เพราะว่าสามเดือนแรกยังได้นักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แต่ถ้าปีหน้ายังเล่นพิธีกรรมแบบนี้คงต่ำกว่า ยี่สิบหก แน่ๆก็ปีนี้เราได้รายได้จากต่างชาติ สามแสน กว่าล้านบาทได้รายได้จากในประเทศ ห้าแสน กว่าล้านบาทคือในประเทศเรารายได้ตกไปประมาณครึ่งหนึ่งส่วนต่างชาติเราตกเหลือแค่หนึ่งในเจ็ดของของเดิมอย่างที่บอกครับมีสามเดือนแรกอยู่ถ้าไม่มีสามเดือนแรกอาจจะศูนย์ อาจจะไม่ใช่ สามแสน กว่าล้านอ่ะอาจจะศูนย์เลย ก็ตรงนี้เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยนะรายได้จากคนต่างชาติจะเพิ่มเป็นประมาณ ห้าแสน ล้านเมื่อกี้บอก สามแสน กว่าล้านใช่ไหมแต่บอกว่าจะได้นักท่องเที่ยวประมาณสิบล้านคน ของปีนี้นะเท่าที่เราเห็นตัวเลขมาได้ หกจุดเจ็ด ล้านคือมาจากสามเดือนแรกที่โควิดยังไม่มาปีหน้าจะเป็นสิบล้านก็คือเพิ่มขึ้นจากหกล้านกว่าเป็นสิบล้านฉะนั้นเขาก็เทียบบัญญัติไตรยางเอาก็คือจากหกล้านเป็นสิบล้านฉะนั้นรายได้จาก สามแสนล้านเป็น ห้าแสนล้านคือเทียบบัญญัติไตรยางเอาว่ามีคนมากขึ้นประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็รายได้จะขึ้นมาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือเขาใช้ความเชื่อแบบนี้จากการคำนวณตัวเลขแบบตั้งมาคร่าวๆหรือเปล่า คือเขาประเมินเอาแบบตั้งตัวเลขขึ้นมาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็จากในนี้ปีสองพันยี่สิบสองการเที่ยวในประเทศเมื่อกี้บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครั้งใช่ไหมปีสองพันยี่สิบสองคืออีกสองปีจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบล้านครั้ง ก็คือคนหนึ่งก็จะเที่ยวกันสักสามครั้งถึงสี่ครั้งเป็นอย่างน้อย ไม่รู้ว่าดูจากอะไรอย่างที่บอกนะแต่ว่าต่างชาติจะได้เข้ามาในปีสองพันยี่สิบสองคือยี่สิบล้านคนดูจากอะไรคือยี่สิบล้านออฟเชื่อว่าครึ่งหนึ่งเขาประเมินเอาว่าครึ่งหนึ่งของของเดิมโดยที่ไม่ได้บอกที่มาว่าคุณประเมินจากไหนหรือว่าคุณก็คือสมมุตินะสมมุติว่าให้ออฟคำนวณเอ่อการเที่ยวไทยจะฟื้นเมื่อไหร่อืมออฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะนะแต่ว่าออฟก็เดาเอาอีกสักสองปีแล้วกันคงได้สักครึ่งนึงอะไรเงี้ยออฟก็ตั้งตัวเลขมาเหมือนเป็นตุ๊กตาไว้เฉยๆอ่ะไม่ได้รู้แหล่งที่มาอะไรเลย ออฟคิดว่านะทิ้งท้ายก็คือว่าปีหน้าเนี่ยโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องจับตาดูกันอย่างมากออฟเคยพูดในอันนึงไปว่าปีนี้เผาหลอกแต่ปีหน้าเผาจริงถูกไหมเผาหลอกก็เป็นเพราะว่า ส่วนปีนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขายังทนกันได้อยู่ส่วนเล็กๆก็อาจทยอยตายจากธุรกิจไปเยอะแล้วเหลือแต่ใหญ่ๆแต่เขายังทนกันได้อยู่เพราะว่าอาจจะแบบพอผ่อนผันเจ้าหนี้ได้หรือว่ายังพอกู้เงินมาประทังชีวิตไปวันๆได้แต่ปีหน้าเนี่ยเผาจริงเลยเพราะว่าเขาจะทนไม่ไหวกันแล้วแน่นอนแล้วก็จากความท่ามากเรื่องพิธีกรรมปิดกั้นต่างๆเนี่ยที่เขาทำกันมาในปีเนี้ยเนี่ยมันจริงๆมันเริ่มออกผลแล้วใช่ไหมล่ะที่เราได้ติดตามข่าวกันตอนช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยที่มันอะไรกันเยอะแยะเลยทางทีวีเนี่ยนะติดเชื้ออะไรพวกนี้นะก็คือสิ่งที่เขาได้ทำมาเพราะว่าเขามีเรื่องของพรกปิดกั้นต่างๆที่เขาอ้างว่าจะเอาไว้ใช้ป้องกันโควิดใช่ไหมแต่ผลก็คือสุดท้ายก็กั้นไม่สำเร็จ แล้วก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเรานึกว่ามีอยู่แค่สองกลุ่มใช่ไหมกลุ่มแรกคือกลุ่มที่อยากให้เปิดก็คือพวกเราที่รู้ว่าทำได้แล้วก็ออฟก็ศึกษาประเทศที่แบบเป็นทะเลหรือว่าเขตร้อนเนี่ยที่เขาทยอยเปิดแล้วเขาก็ไม่ได้มีเชื้อโควิดพุ่งเนี่ยนะก็คือออฟรู้สึกว่ามันคุ้มที่จะทำได้คือกลุ่มนึงแต่อีกกลุ่มนึงคือเรานึกว่าเป็นกลุ่มที่คล้อยตามคล้อยตามที่เขาขู่กันรายวันก็เลยกลัวทั้งกลัวโควิดด้วยไม่อยากให้เปิดด้วยเปิดไปก็ไม่คุ้มหรอกจะเอาเชื้อมาติดพ่อแม่คุณหรือไงอ่าก็คือเหมือนเป็นอยู่ในกระแสข่าวที่ทางคนจัดการประเทศเขาควบคุมอยู่แต่ความจริงคือ มีกลุ่มที่สามด้วย กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลัวโควิดด้วยอ่าแน่ๆสองคือก็ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจทางคนจัดการประเทศด้วยคือมองว่าอาจจะคอร์รัปชันหรือว่าไม่ได้เรื่องปิดกั้นแบบว่าคุมไม่สำเร็จแล้วยังปล่อยให้เชื้อแพร่ระบาดคือเรียกได้ว่าคือทั้งกลัวด้วยทั้งไม่ไว้ใจคนจัดการประเทศด้วยคือจบเลยกลุ่มนี้ก็คือ เหมือนกับว่าอย่างตอนเนี้ยทางคนจัดการประเทศเขาก็ผิดพลาดแล้วปล่อยให้เชื้อพุ่งแพร่ระบาดนี้ใช่ไหมกลายเป็นว่ากลุ่มนี้ก็คืออ่ะทั้งบ่นโควิดด้วยแล้วก็บ่นคนจัดการประเทศด้วยก็คือเรียกได้ว่ามันยากมากที่จะฟื้นเพราะว่าถ้าเกิดเขาคอยตามท่านผู้นำอย่างเดียวเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเกิดท่านผู้นำพลิกลิ้นขึ้นมาว่าอยากจะเปิดขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะโอเคขึ้นใช่ไหม อ่าแต่แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คือขยะที่หมักหมมกันมาเนี่ยมันโผล่มาของเดิมคือคุณก็เชื้อโควิดในประเทศมันพุ่งเพราะว่าพวกเดียวกันที่ไม่ยอมทำตามมาตรการที่สนามมวยก็ทำให้มันพุ่งออกมาแล้วตอนนี้คือโควิดก็พุ่งอีกก็เพราะพวกเดียวกันอีกที่แอบหมักหมมอะไรสักอย่างเอาไว้แล้วโควิดมันก็ระบาดอีกก็เพราะว่าตัวเขาเองทั้งนั้นเลยคือคนจัดการประเทศทั้งนั้นเลย ฉะนั้นกลายเป็นว่าต่อให้เขาพลิกลิ้นยังไงก็ตามเนี่ยนะคนกลุ่มที่สามที่บอกว่าทั้งกลัวโควิดแล้วก็ไม่ไว้ใจคนจัดการประเทศด้วยเขาจะไม่ฟังอะไรอีกต่อไปก็คือคุณจะบอกว่ารักษาได้โควิดมันกระจอกโควิดมันควบคุมได้ไงเขาก็จะไม่ฟังแล้วฉะนั้นคนที่แบบนี้ก็คือปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงฝั่งเราจะพูดยังไงฝั่งคนจัดการประเทศจะพูดยังไงเขาก็จะไม่ฟังทั้งสิ้นฉะนั้นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่คนจัดการท่องเที่ยวเขาตั้งตัวเลขเป็นตุ๊กตาเนี่ยนะเหมือนนั่งคำนวณเลขเองเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะฟื้นเอ่อมีต่างชาติตั้งสิบล้านคนในปีหน้าทั้งที่ต้นปีเนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าถึงสักแสนคนเนี่ยอาจเป็นไปได้ เราอาจจะยอมผ่อนผันมากขึ้นแต่ว่าสิบล้านคนนี่คิดว่ายากมากนะครับฟังแล้วคิดเห็นยังไงหรือว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ออฟพูดนะครับก็สามารถส่งลิงก์มาที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ